ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่านเข้าสู่การนำเสนอผลการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน นางสาววารุณีเมืองศรีทอง ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียน Watphoklang สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียน Watphoklang โรงเรียน Watphoklang ตั้งอยู่หมู่ที่ แปด ตำบลท่าหิน อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนจำนวน หกสิบสาม คน ครูและบุคลากรจำนวน เก้า คน ผู้อำนวยการวารุณีเมืองศรีทอง ขับเคลื่อนการบริหารงานสี่ฝ่าย อันประกอบด้วย ด้านการบริหารงานวิชาการ ด้านการบริหารงานงบประมาณ ด้านการบริหารงานบุคคล และด้านการบริหารทั่วไป ด้วยนวัตกรรมการบริหารโรงเรียนรูปแบบ มโนราโมเดล ภายใต้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ผลการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ ได้ดำเนินการแต่ละด้านดังนี้ ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ พัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา รับฟังความคิดเห็นของทุกฝ่ายเพื่อนำมาวางแผนและพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา นำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริงในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการใช้หลักสูตร และนำผลมาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนสภาพบริบทและชุมชน ส่งเสริมพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นการมีส่วนร่วมของผู้เรียน ส่งเสริมให้ครูทุกคนจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เข้ารับการอบรมพัฒนาเกี่ยวกับการผลิตการใช้สื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา และส่งเสริมการใช้แหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน นิเทศกำกับติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูแบบกัลยาณมิตร ส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ นำกระบวนการวิจัยในชั้นเรียนมาใช้ในการพัฒนาหรือแก้ไขปัญหาในการจัดการเรียนรู้ จัดทำข้อตกลงในการพัฒนางานเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา บริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามระเบียบกฎหมาย ข้อบังคับ นโยบายต่างๆที่เกี่ยวข้อง และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี จัดทำโครงสร้างการบริหารงาน คู่มือแนวทางในการบริหารงานแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาและแผนปฏิบัติการประจำปี บริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โดยการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน สร้างความปลอดภัยในสถานศึกษาและสร้างภาคีเครือข่ายร่วมดูแลสร้างความปลอดภัย ส่งเสริมความเป็นเลิศ สร้างโอกาสความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ปรับปรุงภูมิทัศน์ในสถานศึกษาให้สะอาดร่มรื่นปลอดภัย เพื่อให้สถานศึกษาเป็นสถานที่ปลอดภัย เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ของนักเรียนและบริการแก่ชุมชน ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม กำหนดนโยบายกลยุทธ์ จัดทำแผนกลยุทธ์ แผนปฏิบัติการประจำปี ที่สอดคล้องกับมาตรฐานภาระงาน กลยุทธ์การบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า และมีการนำไปปฏิบัติจริง ให้บรรลุผลตามเป้าหมาย พัฒนานวัตกรรมทางการบริหารจัดการสถานศึกษา นำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ส่งเสริมให้ครูมีการสร้างพัฒนานวัตกรรมเพื่อนำมาใช้ในการจัดการเรียนรู้สู่การพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และเผยแพร่สู่สาธารณชน ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ โดยการประสานความร่วมมือกับชุมชนและภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชน ส่งเสริมการใช้แหล่งเรียนรู้ ภูมิปัญญาท้องถิ่น ปราชญ์ชาวบ้าน ให้บริการด้านวิชาการ อาคารสถานที่ เข้าร่วมกิจกรรมของชุมชนและภาคีเครือข่ายอย่างต่อเนื่อง จัดกิจกรรมยกย่องเชิดชูเกียรติ ผู้ช่วยเหลือ สนับสนุนทางการศึกษา ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ พัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีทักษะ ความรู้ ความสามารถ และเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดี เข้าร่วมกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย เรื่องที่หนึ่ง การบริหารจัดการทักษะอาชีพ สร้างคนสร้างงานบนพื้นฐานความพอเพียง โดยใช้มโนราโมเดล ดำเนินการจัดกิจกรรมผลิตภัณฑ์ตาลโตนดบ้านฉัน กิจกรรมเลี้ยงปลาดุก และกิจกรรมหนึ่งห้องเรียนหนึ่งผักร้อยรักสุขภาพ ผลลัพธ์การพัฒนานักเรียนมีความรู้ ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้เรียนรู้ทักษะอาชีพที่สอดคล้องกับการอนุรักษ์ภูมิปัญญาและทรัพยากรในท้องถิ่น สามารถนำความรู้ทักษะที่ได้รับไปเผยแพร่ขยายผลหรือสร้างอาชีพเสริมให้แก่ตนเองและครอบครัว ผู้ปกครองชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการส่งเสริมการเรียนรู้เกี่ยวกับทักษะอาชีพ ภูมิปัญญา และทรัพยากรในท้องถิ่น ประเด็นท้าทาย เรื่องที่สอง การพัฒนาศักยภาพผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศ ด้านศิลปวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น การรำมโนรา โดยใช้มโนราโมเดล ดำเนินการจัดกิจกรรมชุมนุมโนรา ให้ความรู้ทักษะ ด้านการรำมโนรา และเล่นเครื่องดนตรีประกอบ กิจกรรมมโนราพาสุข นำท่ารำมโนรามาใช้ออกกำลังกายตอนเช้า กิจกรรมสืบศิลป์มโนรา นำมโนราออกแสดงในงานหรือเข้าร่วมในกิจกรรมต่างๆ และกิจกรรมการแข่งขันทักษะการรำมโนรา ผลลัพธ์การพัฒนานักเรียนได้รับการส่งเสริมสนับสนุนให้มีความเป็นเลิศทางด้านศิลปวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น และนำความสามารถเข้าร่วมแสดง ประกวดหรือแข่งขันในเวทีระดับต่างๆ และได้รับรางวัลระดับเหรียญเงินการแข่งขันประกวดดนตรี และการแสดงพื้นบ้านรำโนรา งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ประเด็นท้าทายเรื่องที่ สาม การบริหารจัดการด้านความปลอดภัย โดยใช้มโนราโมเดล ภายใต้กระบวนการมีส่วนร่วมของชุมชน ดำเนินการจัดกิจกรรมติดตั้งไฟส่องสว่างในบริเวณโรงเรียน กิจกรรมติดตั้งกล้องวงจรปิด กิจกรรม ซี พี อาร์ ฝึกทักษะช่วยชีวิตฉุกเฉิน และกิจกรรมสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ผลลัพธ์การพัฒนานักเรียนครูและบุคลากรได้รับการส่งเสริม ดูแลช่วยเหลือให้มีความปลอดภัยทั้งด้านร่างกายและจิตใจ สถานศึกษามีความปลอดภัยเอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ ผ่านเกณฑ์มาตรฐานสุขาดีมีความสุข Happy Toilet ผ่านเกณฑ์การประเมินผลการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประเภทดีเด่น ระดับเขตพื้นที่การศึกษาระดับเงิน จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง และได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ระดับดีเด่น จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน จากการบริหารจัดการที่เป็นระบบ ภายใต้การมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน และมุ่งผลประโยชน์สูงสุดคือศักยภาพและคุณภาพของผู้เรียน ก่อให้เกิดผลดังนี้ เกียรติบัตรรางวัลดีเด่น การประกวดวาดภาพระบายสีในหัวข้อป๋าเปรมที่หนูรู้จัก เนื่องในวันการศึกษาจังหวัดสงขลาระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลรองชนะเลิศอันดับ สาม กีฬาเปตองชาย รุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี การแข่งขันกีฬาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง ครูได้รับเกียรติบัตรการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นครูผู้มีคุณธรรมจริยธรรม และผลงานดีเด่น เนื่องในงานวันครู สถานศึกษาได้รับเกียรติบัตรมีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก คะแนน สี่ กลุ่มสาระการเรียนรู้ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์สูงกว่าระดับประเทศ เกียรติบัตรสถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนได้คะแนนการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ตั้งแต่ร้อยละห้าสิบขึ้นไปมากกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนนักเรียนที่เข้าสอบจากสพท ผู้บริหารสถานศึกษาได้รับเกียรติบัตรการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นผู้บริหารสถานศึกษาผู้มีคุณธรรม จริยธรรม และผลงานดีเด่น เนื่องในงานวันครู เกียรติบัตรรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ประเภทผู้บริหาร ระดับเขตตรวจราชการที่ ห้า และรางวัล หนึ่งหมื่น คุรุชนคนคุณธรรมสำหรับผู้บริหาร และทั้งหมดนี้คือการบริหารจัดการสถานศึกษาที่นางสาววรุณี เมืองศรีทอง ผู้อำนวยการโรงเรียน Watphoklang พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรได้พยายามมุ่งมั่นพัฒนาให้เกิดขึ้น เพราะเชื่อมั่นว่าการศึกษานั้นคือการลงทุนที่คุ้มค่า และเป็นการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาและไม่จบสิ้น ผลลัพธ์ของการพัฒนาที่ตรงจุดคือ การสร้างผู้เรียนที่เป็นคนดี คนเก่ง มีคุณธรรมมีทักษะที่จำเป็นในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อมาพัฒนาสังคมและประเทศชาติให้มีคุณภาพและเจริญก้าวหน้าต่อไป ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน สวัสดีค่ะ